แล้ว ที่ราชบุตรชัยสุริยะ จะต้องเลือกคู่ นี่ครับ
วันนี้เป็นวันที่องค์ชัยสุริยะต้องทำการเลือกคู่
ได้
ผู้หญิงที่มาทำการเลือกคู่ในวันนี้มีมากมาย
มีทั้งต่างเมืองต่างประเทศต่างแดนต่างแคว้นนะล่ะอยากมาเป็นพระมเหสีเทียบพระที่นั่งต่อพระองค์ท่านชัยสุริยะ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดพระองค์ท่านเนี่ยไม่มีมเหสีเนี่ยขึ้นครองราชย์ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ว่ายังไงบ้าง
โอ้
วันนี้จะได้ลูกสะใภ้กับเขาสักทีหนึ่ง
น่าจะได้
สาวๆนี่มากันเยอะหรือเปล่า
มาเยอะเลย
เยอะมากเลย
ถ้าอย่างนั้นไปเรียกคนแรกมาเลย
คนแรกมาเลยออกมาเลย
แม่ใจร้อน
มาจาก
ประเทศจีน
แดนอาทิตย์ใหม่
นี่ครับ มาจาก ประเทศอินเดียเลยครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับคนจะบวชจะเรียนแล้วต้องทำตัวงี้ครับ
อย่าพูดฉันเขิน หวักลีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
หวักลี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยพูดไทยได้นิดหน่อยเนี่ย
พวกไทยไล่
พูดไทยได้แล้วพูดภาษาจีนได้ไหม
พูดจริงไม่ได้เลย
อ้าวแล้วพูดสำเนียงแบบนี้ทำไมอ่ะ
มาอยู่ไทยนาไง
ไทยนะ
มาอยู่ไทยนานะ
อ๋อ
แต่ต้องกำเนิดช้างเป็นคงเจียน
เป็นคนจีน
ต้องกำเนิดหมูมาจากเมืองเจียนค่ะ
คนจีนนี่เป็นคนขยัน
คงเจียนเป็นคนขยัน
ชื่ออะไร
ฉันชื่อฉ่ำฉีหลีเกี่ยวหวด
ทำฉี
หลีเกี่ยวหวด
หลีเกี่ยวหวด ทำฉี
หลีเกี่ยวหวด
เลือดเกี่ยว
เอ๊ะ รวดไม่เกี่ยวชื่อ
รวดเก็บไว้บ้าน
ไม่เกี่ยวชื่อกูไม่เกี่ยวอ่ะ อะไรกูพูดอะไร
เฮ้ยมีแมงมุมฝังอยู่ในสมองมึงวะ
ไม่มี นี่ผมช้างเนี่ย ผมช้าง
นี่ผมมึงเหรอ
อันนี้ผมช้างช้างเป็นคงเจียนนะพ่อกับแม่ช้างมีฐานะนะ
พ่อทำอาชีพอะไร
พ่อช้างมีอาชีพเผาเหีย
ทะลึ่งนี่เนี่ย
กูไม่ได้ทะเล่นนี่
พ่อมึงทำอาชีพอะไร
พ่อมีอาชีพเผาเหียไง เผาเหียไง กูทะเล่นตรงไหนวะกูบอกพ่อกูเผาเหียเนี่ย เผาเหีย
พ่อแถม
เผาเหียมึงฟังไม่รู้เรื่องไงวะ
ทอดแหก็ทอดแหมึงถอดเหียถอดเหียใครจะรู้เรื่องล่ะ
ก็กูบอกถอกเหียกูพูดผิดอ่ะ กูก็ไม่ได้พูดผิดกูบอกถอกเหีย
พูดไม่ชัดไง
นั่นแหละ
ทอดแหทอดแหทอดแห
พ่อมีอาชีพถอกเหีย พ่อทอดเหียทุกวันเลยวันนั้นพ่อก็ออกถอกเหียกลางทะเลเลย
พ่อออกทอดแหกันทะเล
นั่นแหละพอถึงทะเลปุ๊บพ่อเหวี่ยงเหียลงน้ำไปเลย
โอ้จะน้ำปลาเลย
เหียเปียกเลยทีนี้
แหเปียก
ก็ลงน้ำไปแล้วอ่ะ
นั่นแหละลงน้ำเหียมันก็ต้องเปียก
ถูกต้อง
พอเหียเปียกปุ๊บพ่อก็ดึงเหียเลย พอดึงเหียกึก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 เอ๊ะเหียไม่ครึ่งวะ
ทำไมวะ
เหียไม่ครึ่งปลาตอกเหียด้วย ปลามันตอกเหีย
มันตอด
มันตอกเหียเจ๊ะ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 ปลาตอกเหียเว้ย พอพ่อเห็นปลาตอกเหียแล้วพ่อก็เลยดึงเหียกึกกึกเหียไม่ครึ่งเจ้ากรรม
นี่
เหียติดต่อ
ไม่ทำไงอ่ะ
โอ้ไปติดกับตอพ่อก็ตัดสินใจดึงอีกดึงเหียกึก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 ดึงไปดึงมาเหียขาดเลย
อ้าวก็ดึงแรงอะเดมันติดต่ออยู่ดึงแรงมันก็ขาดอะเด
เออ ดึงแรงไงเหียขาดเลย
หากินไม่ได้เลยคนเนี้ย
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ต้องเอาแบกเหียกลับไปบ้างเนี่ยให้แม่เย็บให้
ได้ทำอะไร
แม่มีอาชีพเย็บจักร
อ๋อเย็บแผลพ่อซ่อมกัน
นั่นแหละมีอาชีพเย็บจักร
มีคนละอาชีพกันเหรอเนี่ย
ของเราอาชีพกันก็เลยแบกเหียกลับไปบ้างไปนั่งเย็บกับแม่เว้ย
อ๋อ
ไปนั่งนั่นแหละไปนั่งเย็บ
ใคร
พ่อไง
พ่อกับใคร
พ่อกับแม่
ทำอะไร
ไปนั่งเย็บเหียตัง มึงถามบ่อยจังวะ
ไปเย็บแผลกัน
อ๋อไปนั่งเย็บแผลกัน
ไปนั่งเย็บเหียตังเย็บกันไปเย็บกันมาพ่อกับแม่ทะเลาะกัน
ทำไมอ่ะ
พ่อเย็บเหียขาดเลย
บอกก็พ่อไม่เป็นนะพ่อซ่อมแผลอย่างเดียวแรงเยอะ
พ่อไม่เป็นพ่อไม่เคยสอยเข็มนั่นแหละ
อึด
แต่พูดถึงเรื่องเย็บเย็บกันเก่งทั้งบ้านเลยนะ
โอ้
พี่ชายก็เย็บเป็นพี่สาวก็เย็บเป็น
เออ
ตอนนี้พี่สาวตายคาจักไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันเย็บทั้งวันทั้งคืนเลย มันไม่พักไม่ผ่อน
ออเดอร์เยอะ
นั่นแหละแต่พูดถึงพี่ชายเขาก็เย็บเก่งเหมือนกันนะ
ใครอ่ะ
พี่เบส
ไอ้บิ๊กเนี่ย
พี่เบสไอ้เบสนั่นแหละ
เออ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะมันขับรถไปเย็บที่นู่นเย็บที่นี่ เขาจ้างมันไปไง
นี่พูดอะไรมึงเกรงใจอะไรเขาด้วยเนี่ย
ไม่ใช่เอ้าขอโทษ กูก็พูดไปตามเนื้อผ้านั่นแหละ
เออ
ก็คงจ้างมันไปมันก็ต้องไปเย็บงา
ไปเย็บ
นั่นแหละไปเย็บมึงก็ขอแก้ให้กูไงจะได้ไม่เกิดเรื่อง
เออ
นั่นแหละมันก็ไปเย็บไงตลกเย็บก็ไล่
เออ
ตีลังกาเย็บก็เป็นตอนนี้พี่กูไล่ฉายาแล้วนะ
เออ ว่า
จอมยุทธผู้ยอดเย็บ
เป็นจอมยุทธไปแล้ว
มันสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยโอ้ยทำอย่างพี่ไม่ได้หรอกตีลังกาไม่เป็น
แล้วมึงอ่ะ มึงเย็บไม่เป็นไง
ทั้งถนัดก้งโค้งเย็บอย่างเดียวเลย
เก่งมากเลย
แต่ตอนบวชต้องพักต้องหยุดเย็บก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาฝึก
แล้วตอนนี้อ่ะ
มึงจะถามทำไมวะ มันก็เรื่องของบ้านกูป่ะ
กูก็อยากรู้
กูไปอาศัยบ้านพ่อกับแม่มึงอยู่ป่ะกูถามจริง
เออไป
เดี๋ยวกูกลับเลยนะกูไม่เลือกพูดเลยนะ
ไปพระองค์ท่านมาแล้วพี่อ่ะ ผู้หญิงมาจากเมืองจริง
วักลี
นี่เหรอ
วักลีค่ะ
นี่ใครเนี่ย
เอาคุณเล็กอยู่ไหนคุณเล็ก
มาเลือกคู่ มาเลือกคู่
คุณเล็กเหรอ
รถมึงเปล่า
เออ
ใช่รถมึงป่ะเนี่ย
ผัวมาส่งเหรอ
ผัวไม่เล่นขับวิง
อ๋อ
วักลี
อ๋อ
อันนั้นใครอ่ะ แม่
แม่ลูกแม่
วักลีค่ะกูแม่
โชคดีลูก
วักลี
นี่คนเหรอ
คนไม่ใช่ค่ะคนไม่ทั่ว กะทิไปทางหัวไปทางเลยออกมาแบบนั้น
ถ้าไม่บอกว่ามาเลือกคู่เนี่ยคิดว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะเนี่ย
กวดน้ำสักหน่อยเป็นไง รอรับส่งวงเลยไม่ใช่มาเลือกคู่ไง
ผมเลือกคู่
เป็นไงลูกถูกใจไหมลูก
เดี๋ยวกระหม่อมฉันขอไปพิจารณานะพี่ยะค่ะ
สองรอบเลยลูก
ถึงเนื้อถึงตัวตลอด
ทำไมรังเกียจกูจังวะช่วงเนี้ย
มึงอย่าเอาชีวิตจริงมาเล่นดิ
มีแต่คงรังเกียจ อยากอยู่ใกล้อะ
ถึงเนื้อถึงตัวอย่างเงี้ย
เอาอยู่ไกลๆก่อนนะ
น่ารัก
เขาเป็นคนจีนใช่ไหม
เป็นคนจีนเป็นคนเจนเจน
อ๋อเป็นคนจีน
คนเจน
อ่ะ นี่ฮาว
ฮะ
นี่ฮาว
มาแล้วไม่หนีหรอก
เขาสวัสดีมึงนี่เห่า
หนีเห่า
เออ
หนีเห่าแล้วกูต้องยังไง
มึงก็สวัสดีกลับไปภาษาจีน
สวัสดีกลับเป็นภาษาจีน
เออ
ห่าวห่าวห้องห้องห้อง
นี่ภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาจีนตอนกลาง
เอาตอนกลาง
ตอนกลางกูเรียนมา ห่าวห่าวห้องห้อง
你叫什么名字？
ฮะ
你叫什么名字？
นี่เจ้าชื่อหมูมิเจอร์ มันแปลว่าอะไรวะ
เขาถามชื่อมึงไง
ไม่ได้มึงรู้ได้ไงวะน่ะ
เอากูเรียนมาเหมือนกันเออ
ถามชื่อเสาฉีหลีเกี่ยวห้วย
ถามเป็นภาษาจีนกลับ
เงียนเปลี่ยนเงียนปัวปัว
นี่ภาษาจีนตอนไหนเนี่ย
อันนี้จีนตอนใต้
จีนตอนใต้พูดอย่างงี้
กูเรียนมา
ขออีกที
เงียนเปลี่ยนเงียนเปลี่ยนปัว
พวกไม่เหมือนจีนตอนใต้นะ
ผมชื่ออะไรคะ
我叫ชัยสุริยะ
อะไรเจียวเจียวอ่ะ
เอาชื่อชัยสุริยะ
ก็บอกหัวเจ้าหัวเจ้า
อันนั้นคำนำหน้า
ชัยสุริยะน่ารักจังเลย มีลูกมีเมียเปล่า
ยังไม่มี
ไม่มีไงน่ารักเลย อย่ามายุ่งกับฉัน
ปิดแล้ว
อย่า เดี๋ยวเจอ
ถ้าหากว่าอยากจะเป็นพระมเหสี เทียบมาที่กับเราแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะร้องเพลงจีนถ้าหากว่า แม่นางฉ่ำฉีร้องเพลงนี้ได้นะจะรำให้เป็นลูกสะใภ้เลย
ยังไงก็ได้พูดเป็นจริง
แล้วเป็นลูกสะใภ้ออกเนี่ย
เป็นลูกสะใภ้คุณแม่ คุณแม่ขึ้นมาเลยเดี๋ยวร้องต่อ
ร้องให้ได้แล้วกัน
ร้องไล่อยู่แล้วสบายมาก
我听见你的声音，有种特别的感觉，让我瞬间不敢在梦之里。我记得有一个人，永远留在我心头。
กูต่อตอนไหนวะ
ฟังมาสิ
那么这样我这样的想你。
ว่างจากงานว่าง
คนละเพลงกันแล้ว
ไม่มีกูเป็นลูกเลี้ยงเลย
เอ้าทำไมไม่ร้องเพลงจีนแล้ว
ร้องไม่ไล่อ่ะ เพลงเจียนร้องไม่ไล่ไม่ได้เรียนมา
แล้วร้องเพลงอะไรได้
เพลงไทยไงมาอยู่เมืองไทยนาง
เอา ไม่บอกแล้วร้องเพลงไทยได้
ร้องเพลงไทยไล่
เพลงนี้ได้ไหม
เพลงอะไร
ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป
ฟังประจำ
ตั้งแต่ข้างมีแต่กี่ไง
ใครร้อง
แล้วจังใดขึ้นมาเป็นลายตา
ไม่ต้องจนไม่ต้องจน
สิสีห้างหรือสาวสีห้างที่จับมือกันอย่างบ่สัน ว่า
ไม่ต่อแล้วนะ
หัวใจสวย น้องบ่หัวซาบัดสิว่าเขาไปกันบ่ได้
ใส่ว่าสิบอสัมกา
เฮ้ย ใส่มาทิมกัน
ฮะ
ใส่มาทิมกัน
จะทิมกับซ้ำไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
คนละอย่างกัน
คนละอย่างกันแล้วมึงจ้องจะซ้ำอยู่เรื่อยมึงอะ
กูไม่รู้
นี่ก็
ทีมได้มานี่
เอาเพลงกูดีกว่า
มีเหรอ
มีเลย
ก็โชว์
อะไรเพลงก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรสักอย่าง
ไม่เอาไม่ชอบ
อะไรได้อะไรไหนร้องมาสิ
เขื่อนฝนตรวจ น้องบอกว่าให้เพียคุย
คอย
ฝนก็ตรวจลงก้อยก้อยพี่ยืนคอยอยู่หลังบ้าน
ยืนคอยอยู่หลังบ้านคอยแฝงเลย
พี่ยืนตะกง โอ้ ฮัลโหล
ไม่ได้โทรศัพท์
อย่ามายุ่งกับหมองทองกูนะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ตีสรุปเลยผมขัดเลยเหรอไม่สวย พอไม่สวยก็ไม่ชอบใส่ให้ดีๆดีๆนะ นั่งแหน่นั่งแหน่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวผมขัด เดี๋ยวผมขัด นั่งแหน่ถามจริงๆนะมึงอย่าโกรธกูนะ กูไปทำพ่อกับแม่ให้มึงเจ็บช้ำใจเหรอ
เฮ้ยจอมันบู
โอเค นั่งยัดจมูกเลย
จอมันบู
ไม่เอาแล้ว ไม่ร้องแล้วเพลงอ่ะ
อะไรอีกจะทำอะไรอีก
ไม่ร้องแล้วเหรอ
กางเต็ง กางเต็ง
นอนนี่ไง
ไม่เล่นนอนนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้กุ้งเขามาเล่นกูต้องกลับไปนู่นไง
อ๋อ แล้วกางเต็นท์ทำไม
กูจะกางเต็นท์ไง
กาง
กางโชว์
เหรอ
โชว์อะไรโชว์อะไร
โชว์กางเต็นท์
ขายเต็นท์
ขาย กูไม่ได้ขายเต็นท์
เหรอ
กูโชว์กางเต็นท์อ่ะ
กาง
กางเต็นท์อ่ะ
เต็นท์มึงจะนอนที่นี่ไง
นอนกับป้ามึงเนี่ย กูบอกกางเต็นท์ฟังไม่รู้เรื่องไงวะกูพูดผิดเหรอ
มันเป็นยังไงอะกางเต็นท์เอาไม้มาเสียบ
กางเต็นท์อะหลังหน้าตีแล้วกูกางเต็นท์อ่ะ
อ๋อจะกางเต็นท์เนี่ยไม่ต้องมีระนาดตีด้วย
โอ้ย
กางเต็นท์
กางเต็นท์
ต้องด่าถึงจะรู้เรื่อง
นั่นแน่
สีข้างเปียกก็ได้มึงอะ
เฮ้ย
แพ็คคู่เลย
ไป โบกปูนปิดตายไปเลยตัวนี้เนี่ย เอาไปเก็บเลย
กูกลับบ้างแล้ว กูกลับบ้างแล้ว กูจะไม่มาเหยียบเมืองมึงเลยกูสาบาน
กลับไปไหนล่ะ
กลับแล้ว
ทำไมอ่ะ
หัวระบมไปแขนแล้ว
อันนี้เขาจะบวชไม่ใช่เหรอ
ได้เขาจะบวชไง
วันที่ไหนฝากไปฝากแม่ไป
29 30
เดือน
มกรา
เขาบวชเป็นพระวันไหน
30
30บวชเป็นพระ 31สึก
ยังสึกไม่ได้หรอก
ทำไม
ต้องกลับมาบวชหน้าไฟให้พ่อมึงด้วยไง
เบลเบลเบล เบล เยี่ย
แต่งหน้ามาเหมือนด้วย
เหมือนจัดเลย
โอ้น่ะ ไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ถูกใจเลยเหรอลูกชัยสุริยะ แม่ว่ารูปร่างมันแปลกดีนะลูกนะ
เดี๋ยวแม่ไม่บอกแล้ว
แม่ได้ลูก ไม่ชอบเลยนี่แม่ตา
ไม่ไหวแล้วเนี่ยค่ะ
ไหนบอกว่ามีสาวสาวสวยๆนี่ไม่ถูกใจลูกเราเลย
ก็มีอีกหลายคน
นี่ก็ไปพามาเร็วๆเข้า